Hello 大家好 สวัสดีค่ะทุกคน今日嚟整啊鯪魚球俾大家睇，就唔用鯪魚嘅，就用嗰個誒鯇魚嚟代替嘅，因為冇話冇個鯪魚嘅。วันนี้จะมาทำลูกชิ้นปลาให้ดูค่ะสูตรของฮ่องกงค่ะ มาทำลูกชิ้นปลานะคะอ่ะเราใช้อันนี้ค่ะ我哋而家整打啲魚肉俾大家睇。อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลานะคะ ที่ก็ทำบดมาแล้ว呢個係鯇魚嚟㗎，我用鯇魚嚟代替，我用鯇魚。買咗三十蚊嘅要嚟整啊！呢เป็นเนื้อปลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการตีผสมเครื่องค่ะ落咗去呢度，跟住就落胡椒粉，ก็จะใส่พริกไทยค่ะ 落雞蛋落去，ใส่ไข่ลูกหนึ่งค่ะ跟跟住就落糯米粉落去，ก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ ใส่นิดเดียวค่ะอย่าใส่เยอะ落少少誒糯米粉落去嘅，就唔落咁多嘅，落少少就夠噶啦。อันนี้ก็จะเป็นเปลือกส้มนะ呢個係果皮落放落去嘅果皮，跟住又攪勻佢，跟住要嚟打嘅，打魚肉嘅，攪勻佢先，要嚟打魚肉嘅。我俾俾我少少時間，又打魚肉啊啊！落啊，ให้เวลานิดหน่อยเลยในทำการตีจะตีเนื้อปลาให้เข้ากันค่ะ俾少少時間我，我打啲魚肉俾大家睇。呢度有誒煮嗰啲滾水要嚟淥嘅，打好之後。เราจะไม่ไม่ใส่เกลือเพราะว่าปลานี่ก็ทำมาเค็มแล้ว我就唔落鹽嘅，因為咧人哋做整嗰啲魚肉咧就有啲鹹味噶啦，唔唔需要落鹽噶啦。要打魚肉先，เราก็จะทำเหมือนกับทำทอดมันนั่นแหละ อันนี้จะทำลูกชิ้นค่ะ 就好快嘅，好快就結嘅啦，落啲粉，大啲火先啊，淥要嚟淥嘅，整大啲火。如果你有時間，你打耐少少嘅，我而家又整俾大家睇，我差唔多噶啦。要打耐少少嘅大家，我心急俾大家睇。呢度仲有啲冰嘅，要浸冰水嘅。อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งเลยทำน้ำแข็งค่ะ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปค่ะ一陣咧，我哋淥完嗰啲誒魚魚肉咧，我哋會浸嗰啲冰水。เดี๋ยวเราเราลวกเราเราลวกลูกชิ้นลูกชิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะมาแช่ในน้ำแข็งค่ะน้ำเดือดแล้วทีนี้เราก็จะมาทำการใส่เลยนะคะ用嗰啲油嚟搽嗰啲喺喺匙羹同埋隻手，唔好俾佢黐嘅。整完佢，搓完佢咁樣嘅，嗰啲手咧就要搽啲油落去，咁就放落去。如果你買嗰啲鯪魚嚟咧，就要誒起肉啦，又要誒剁碎咗嗰啲同埋一齊骨嘅，咁就麻煩，所以我就買嗰啲誒鯇魚嚟代替，比較方便啲。啲手要不停咁搽油啊，因為你整完佢啊嘛，搽啲油落去啊，整完佢咁樣嘅，嗱完咗啦，放落去。
我整咁樣我點食咧？我就係今晚咧要嚟炸嘅。ก็ทำเสร็จแล้วก็เย็นนี้ก็จะทำเอาไปทอดค่ะ เอาไปทอดแล้วก็จิ้มกับน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้าขวดค่ะพี่น้อง เอาไปจิ้มกับน้ำปลาร้าขวด 今晚我要嚟炸咧，同埋一齊嗰個誒泰國嗰啲誒濕鹹魚點泰國濕濕鹹魚嘅。如果大家有時間咧，猜誒打耐少少嗰啲魚肉嘅。嗰啲手咧不停咁搽啲油落去，因為你要整圓佢啊嘛。因為冇鯪魚，所以就要誒鯇魚嚟代替。整出嚟任得你鍾意點食就就點食啦。我今晚要嚟炸嘅。啲手啊，不停咁搽油落去，要搓圓佢啊嘛，嗰咪佢黐手嘅。เราก็จะทาน้ำมันที่มือเพื่อความเพื่อไม่ให้เนื้อปลามันติดมือนะคะ เพื่อเราจะทำให้มันมันกลมค่ะทำทำให้มันเป็นก้อนๆให้เป็นลูกๆโอ้ยจอยเห่าแล้ว 咁最後後一嚿，呢度有有誒冰水㗎啦，呢度。好啦，放落去，洗手先。好啦，由得佢煮，我俾我時間少少嚟抹汗。煮多佢誒兩分鐘到啦，煮兩分鐘嘅，就完咁樣嘅，大家煮多兩分鐘就浸冰水嘅。呢個準備好嗰啲誒冰水啦，อันนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งกับน้ำนะคะ เราเตรียมไว้สำหรับเราเราลวกเสร็จแล้วเราต้มเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาแช่ในน้ำแข็งค่ะ仲有一分鐘。要嚟點呢個啊？大家泰泰國嗰個醬，แล้วก็จะเย็นนี้จะเอามาทำกับข้าวคือจะเอาไปทอดค่ะ เอาเราแช่แช่น้ำแข็งเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้เราก็เอามาทำให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อน แล้วเอาไปทอดค่ะ ทีนี้ก็จิ้มกับน้ำปลาร้านี้ค่ะ ที่จริงแล้วเขาจิ้มกับหอยดอง หอยกระจิตลิดแต่ที่ก็ดองใส่ขวดเขาจะจิ้มกับน้ำอันนั้น แต่ทีนี้ไม่มีก็เลยเอาเอาน้ำปลาร้าแทนค่ะ呢個係泰國嗰啲誒濕鹹魚嘅，要誒我今晚炸炸嗰啲魚肉咧，我就要點啲醬嘅，點呢個醬汁嘅。好啦，仲有一分鐘。好靚喎，佢黐得好靚喎，呢個呢個魚肉。嗱，就爭少少。
得㗎啦，而家就熄火，就潷你上嚟浸個冰水，浸個冰水嗰度，浸喺冰水嘅。咁樣整咧都唔錯嘅，大家。嗱，抌咗佢啦啲水，倒咗佢。嗱，浸咗冰水咧就變咗咁樣，由得佢浸到到一陣啦，五分鐘到啦。咁啊，咁啊，停乾啲水，由得佢吹乾嘅。เราก็จะแช่น้ำแข็งไว้สักห้านาที แล้วทีนี้เราจะมาทำให้มันสะเด็ดน้ำให้มันแห้งแล้วเย็นนี้จะเอาไปทอดค่ะ 誒，今晚咧整停乾晒啲水啦，俾啲風吹乾啲水啦。我要嚟炸，今晚食嘅，整餸嘅。好啦，今日係咁多啦，大家啊食誒ก็เสร็จแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ大家再見บ๊ายบาย。